ครับมื้อนี้ขวัญพาเลาะนะครับจะมาเบิ่งวิธีการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับใช้เวลา ปลูกประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับ การปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ นะครับ ระยะห่างของแต่ละขุมนะครับประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบเซนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถุง หลุมหนึ่งจะใส่สองเม็ดสามเม็ด นะครับ ตั้งแต่ปลูกเมื่อเช้านี้นะครับก็ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็ได้ประมาณสามไร่แล้ว นี่นะครับคนปลูก ลงแขกครับลงแขกปลูก ถ้าปลูกคนถ้าทำคนเดียวก็จะ กลนไปแล้วก็ ค่อยมาหว่านเมล็ดทีหลังมันจะช้านะครับ ถ้า มีสองคนก็จะเร็วหน่อย คนหนึ่งกลนคนหนึ่งหว่านเมล็ด มันก็จะเร็วนะ ครับสำหรับข้าวโพดอาหารสัตว์นะเป็นพืชที่ปลูกและดูแลง่ายนะครับ สามารถปลูกได้สองช่วงนะครับช่วงฤดูฝนและ ฤดูแล้งนะครับ แต่สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ภูเขาสามารถปลูกได้แค่ ช่วงฤดูฝนช่วงเดียวนะครับ ปลูกช่วงเดือนเมษาและเดือนมิถุนาจะเก็บผลผลิตอีกทีนึงก็ช่วงประมาณ เดือนตุลา และเดือน พฤศจิกา เนี่ยครับเขาเจ้าจะไล่ขุดเป็นแถวนะครับ เอาขุดดิน จากหลุมใหม่นะครับไปถมหลุมเก่าที่หยอดเมล็ดแล้วนะครับ ส่วนคนเดินตามหลังครับก็หยอดเมล็ดทีละหลุมละสองเมล็ดนะครับ ในกรณีหลังปลูกเสร็จแล้วนะครับถ้าประมาณเจ็ดมื้อนะครับ หลุมไหนนะครับที่บ่ทันได้ มีการงอกของต้นข้าวโพดนะครับเขาเจ้าก็จะมาซ่อม ใหม่นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ขวัญพาเลาะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ